สวัสดีจ้าแม่สินจ้าราคาทองวันนี้ประจำวันที่ 6 เมษายน ปี 2567 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองครึ่งสลึงทอง1สลึงทอง2สลึงบวกค่ากำเหน็จประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวเซ้งเฮงราคาทองจีนหัวเฮงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองใบราคาทองออโรราไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะคะว่ามีรายละเอียดไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ